สวัสดีครับ อยู่กับ Isuzu หน้าหล่อเลยครับ ตัวนี้ฮะเป็น Dmax โฉมแรกนะครับ ศูนย์สาม ติดตั้งไฟโปรเจคเตอร์นะครับ พร้อมกับโคมไฟหน้าใหม่นะฮะ เปลี่ยนโคมไฟหน้าพร้อมกับโปรเจคเตอร์เลนส์นะครับ เพิ่มความสว่าง เก้า เท่าเลยนะฮะ เปิดไฟหรี่ฮะ สเต็ปแรกเราเปิดไฟหรี่จะเห็นวงแหวนนะครับ นี่ฮะ ไฟเป็น LED รอบวงแหวนแบบนี้เลยนะฮะ แสงไม่ฟุ้งนะ เป็นแบบนี้เลยนะฮะ เปิดไฟหน้าครับ ไฟหน้าจะออกจากลูกแก้วนะฮะ นี่ฮะค่อยๆออกจากลูกแก้วตรงนี้ฮะ เห็นไหมฮะ นี่ครับ ความสว่าง สว่างจริงๆครับ เก้า เท่านะฮะ ติดตั้งกับเรานะครับ เกี่ยวกับงานไฟ เราตั้งไฟให้ฟรีนะฮะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะฮะ ลำแสงที่พุ่งไปเป็นแสงสีขาวนะครับ หกพัน Kelvin Color พร้อมกับเส้น cut off สวยๆนะฮะ เป็นแนวเส้นตรงนะฮะ ไม่แยงตาคันอื่นนะครับ รับประกันงานติดตั้ง หนึ่ง ปีเต็มนะครับ นี่ครับ รถสวยสีสวยไฟหล่อนะฮะ สูงต่ำยกในตัวเรียบร้อยเลยนะครับ นี่ฮะ เรียบร้อยแบบนี้นะครับ ท่านใดสนใจนะครับที่จะอัปเกรดไฟหน้านะครับ ให้มีความสว่างมากขึ้นถึง เก้า เท่าแบบนี้ก็สอบถามเพิ่มเติมนะครับ ในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ รวมถึง YouTube Studio ฮะ สำหรับคันนี้นะครับ และคลิปนี้ลากันไปก่อน เจอกันคลิปต่อไปฮะ สวัสดีครับ